สวัสดีครับวันนี้เรามาศึกษาลูกสะกดของหลวงปู่ดู่วัดสะแกกัน ซึ่งลูกสะกด ลูกนี้มีสแตมป์ยันตากงจักร ด้วย ตามที่ผมบอกตอนนี้ผมศึกษา ยันตากงจักรอยู่ก็ให้พวกเขาช่วยหาหรืออะไรอย่างนี้ ไปขอแบ่งพวกเขามาดู พอดูดีเจออย่างนี้ก็เอามาให้ดูมาศึกษาถือว่าเรียนรู้ไปด้วยกันนี่เป็นลูกสะกดของ หลวงปู่ดู่วัดสะแกเนื้อปูนซีเมนต์ดำเรามาดูเรามาศึกษามาขยายดูกันว่าเป็นยังไงอย่างนี้ ลักษณะของลูกสะกด เรามาดู มาศึกษาถือว่าเรียนรู้ไปด้วยกันอย่างนี้ เป็นลูกสะกดเนื้อปูนซีเมนต์ดำ เพราะพวกนี้ก็คือมองในแง่เป็นลูกสะกดที่ เทใส่ในกระบอกไม้ไผ่ แล้วก็ผ่าออกมาเราก็จะเห็นริ้วของ กระบอกไม้ไผ่อย่างนี้ลักษณะของ ลูกสะกด เรามาดูเรามาขยายดูกันละเอียดละเอียดอย่างนี้ เพราะนี่ก็คือจริงๆแล้วผมให้พวกเขาหา ยันตากงจักร ที่8ที่ แบบมี3ลักษณะจริงๆแล้วก็คือ พยายามหาเป็นตัวใหญ่แต่ก็ได้มาตัวเล็กก็เอามาดูมาศึกษาอย่างนี้ ถือว่าเรียนรู้ไปด้วยกันว่าเป็นยังไงยังไงเพราะตามที่ผมดูแล้ว ลูกสะกด จะมี2ขนาด ยันตากงจักรจะมี2ขนาดอย่างนี้ แต่ จะมี3ฟอร์มแล้วกัน3ก็มองอย่างนี้ว่าการสั่งทำยันตากงจักรโดยส่วนตัวผมมองคือทางวัดอาจจะสั่งทำ3วาระ ก็เลยทำให้ไม่เหมือนกัน แล้วเรามาดูเรามาขยายดูกันว่าเป็นยังไงลักษณะของ ลูกสะกดเรามาขยายใหญ่ๆดูกัน ว่าเป็นยังไงยังไงอย่างนี้ ลักษณะของ ลูกสะกดเราขยายดูเพื่อที่จะศึกษา ว่าเป็นยังไงยังไงอย่างนี้ ขยายออกมาใหญ่ๆปูนซีเมนต์ดำ เป็นยังไงเพราะมองอย่างนี้ว่า พระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเนื้อหลักๆที่เป็นปูนก็คือ มีปูนซีเมนต์ ขาว ซีเมนต์ดำซีเมนต์เทา เท่าที่ผมสังเกตดูเห็น จะมี3ลักษณะอย่างนี้ แต่มองอย่างนี้ว่าสีเทาจะสีอ่อนกว่านี้เนื้อละเอียดกว่านี้แต่มองอย่างนี้ว่าการผสมการอะไรตรงนั้น ผมยังไม่ลงลึกถึงขนาดนั้นมองอย่างนี้ว่าเราก็เพียงแต่ดู ลักษณะแต่ลักษณะของ ซีเมนต์เทาที่เจอก็คือเป็นยุคหลังๆแล้วผมดูตามที่ผมดู ส่วนมากก็เจอซีเมนต์ขาวกับซีเมนต์ดำ เพราะมองในแง่ว่าการดูการศึกษาเราก็ไม่รู้ว่าหลวงปู่ทำยังไงเพราะพวกนี้ ไม่มีการบันทึก ได้แต่การคาดคะเนการมโนขึ้นมา และการมโนแต่ก่อนผมก็มอง พวกนี้ มโนเว่อร์ก็ไม่กล้าพูดกับใครอย่างนี้ แต่ตอนนี้ก็คือพูดออกไปขยายออกไป เพื่อให้คนคิดเพื่อให้คนพิจารณา พระของหลวงปู่ดูจะได้มีการพูดกันมีการกลั่นกรอง ไม่ใช่ให้คนใดคนหนึ่งมาตัดสินอย่างนี้ มีการพูดมีการคิดให้ได้หลายคนได้มาคิด ถึงจะไม่มองในแง่ว่าไม่มีการโต้แย้งกัน ก็เอาไปคิดเอาไปพิจารณาว่าเป็นยังไงอย่างนี้ เพื่อที่จะ เกิดหลายของความคิดหลายการกันแต่ หลายๆความคิดมีการกลั่นกรองความคิดของแต่ละคนแต่ละคนขึ้นมาอย่างนี้ ถึงแม้จะไม่มีการโต้เถียงกันแต่พูดออกมาในสื่ออย่างนี้ ทุกคนก็เอาไปคิดพวกนี้มันก็จะขมวด จะกลั่นกรองออกมาเองโดยธรรมชาติของมันนั่นแหละ ไม่ใช่เพราะแต่ก่อนผมก็คือ พอเจอความแตกต่างไม่ได้พูดไม่ได้คิดออกไป ความคิดหลายๆอย่างมันก็ติดอยู่มันก็เรียกอีกอย่าง การเรียนรู้พระของหลวงปู่ดูก็จะช้า แต่เมื่อมีระบบพวกนี้ขึ้นมาโซเชียลอย่างนี้ เราเจอความแตกต่างคิดและพูดออกไป มันก็จะมีการวิเคราะห์มีการกลั่นกรอง จากหลายๆคนถึงแม้จะไม่ได้พูด แต่ทุกคนได้คิด เก็บไว้หรือเอาออกมาพูดมันก็คือจะมีการ กลั่นกรองออกมา ทำให้มีการพิจารณาละเอียดขึ้นอย่างนี้ เรามาดูเรามาศึกษาที่ว่าเรียนรู้ไปด้วยกันเหมือนอย่างนี้ เจอลูกสะกดออกมาผมก็เอามาให้ดู โดยส่วนตัวผมมองก็คือเป็นลูกสะกดแท้แต่ยัน ถ้ามองในแง่พวกสายตรงแต่ก่อนแบบนี้เขาก็จะตีเป็นเก๊แต่ผมมองคือไม่เก๊หรอก เราด้วยการวิเคราะห์ของผมก็คือ ลูกสะกด ยันตากงจักรอาจจะมีการสั่งทำ3วาระอย่างนี้ อย่างน้อย3วาระ เราก็พูดอย่างน้อยก่อนเพราะ เพื่อบางส่วนที่เรายังไม่เห็นยังไม่เจอเพราะด้วย ผมเดินสนามน้อยแต่ก่อนก็คือเดินมากอยู่หรอกแต่ตอนนี้ก็คือเมื่อเราถึงวัตถุประสงค์แล้ว การเดินการหาของก็จะน้อยลงแต่ตอนนี้ก็คือ ได้แต่ไปขอกับแบ่งกับพรรคพวกหรืออะไรมาใครเจอใครอะไร ขอดูขออะไรเข้ามาที่เมื่อเห็นความแตกต่าง ซื้อได้ก็ซื้อ ยืมได้ก็ยืมอย่างนี้เพื่อเอามาทำคลิปเพื่อลงให้เป็นการเรียนรู้ถือว่าเรียนรู้ไปด้วยกันหลายๆคนจะได้มาดูอย่างนี้ จะได้ช่วยกันพิจารณาว่าควรจะเป็นยังไงของแท้ ถึงเอามาให้ดูมาศึกษาถือว่าเรียนรู้ไปด้วยกัน เป็นลูกสะกดหลวงปู่ดู่วัดสะแก เวลาเราดูเราศึกษาเราก็จะได้เห็น วางกันชัดๆเนื้อปูนซีเมนต์ดำเรามาพิจารณามาเรียนรู้ด้วยกันว่าเป็นยังไง และลักษณะของเนื้อ ปูนซีเมนต์ดำเราก็ศึกษาไปแบบนี้ พอมองในแง่ลูกสะกด ทำยุคต้นๆของหลวงปู่ดู่วัดสะแก แล้วก็เทียบไป พระยุคต้นๆที่เป็นเนื้อปูนซีเมนต์ดำก็ควรจะเป็นแบบนี้ เราก็ ประยุกต์และพายไปว่าเป็นยังไง การศึกษาของเรามองในแง่ทั่วๆไป เราศึกษาเราเรียนรู้ถือว่า เนื้อพระของยุคต้นๆเป็นยังไงเราก็มองในแง่ศึกษาไปอย่างนั้น เรียนรู้ถือว่าเรียนรู้ไปด้วยกันลักษณะของเนื้อดูช้าๆดูชัดๆดูละเอียดละเอียดอย่างนี้ เราก็จะเห็นลักษณะของเนื้อพระของอะไร ถ้าเอาเราไปดูเทียบกับพระแล้วก็ไปประยุกต์อย่างนั้น ถึงแม้ลูกสะกดกับพระอาจ ขบวนการผลิตอาจจะแตกต่าง คล้ายกันแต่พวกน้ำหนักความหนาของ ลูกสะกดไม่เหมือนกัน ความละเอียดความอะไรเราไม่รู้พวกนั้นก็คือเดาไป เราก็คาดคะเนไปเหมือนกันไหมหรืออะไรไหม เป็นการคาดคะเนมองในแง่ว่า ทั่วๆไปเราก็ดูเราก็ศึกษาอย่างนั้น ขยายดูเนื้อปูนซีเมนต์เทา ซีเมนต์ดำ จะเป็นยังไงเราก็ดูอย่างนี้ เราศึกษาที่ว่าเรียนรู้ไปด้วยกันลูกสะกดของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเนื้อปูนซีเมนต์ ดำ ลักษณะของยันถ้าเราดูเพราะผมมองคือตอนนี้ เราดูเพราะตอนนี้ การเปรียบเทียบยันตากงจักรเพราะตอนนี้คือ เป้าหมายผมที่หาก็คือพยายามหา ยันขนาดใหญ่ของแบบนี้ เพราะขนาดเล็กนี่ เรามีขนาดเล็กแล้วพระของหลวงปู่ดู่มีแบบไหนในลักษณะของยันเราดูยันแบบนี้ ที่ผมบอกว่าหาค่อนข้างยากเหมือนกันกับองค์นี้ไหมเหมือนกันกับแบบนี้ไหม แบบนี้ไม่เหมือนแล้วแหละ และถ้าจะมองในแง่แบบมาตรฐาน ผมก็ดูไม่เหมือนกันเพราะตอนนั้นก็คือ ไม่ขอหยิบมาให้ดูเพราะไม่ได้เตรียม ดูอย่างนี้ ก็ดูยาก องค์นี้ ก็มอง ทั่วไปมองในแง่ว่าเราจะเทียบ ยันมาตรฐาน มอง มันไม่เหมือนกันมองพวกนี้ก็คือ ผมไม่ได้เตรียมไว้ พอหยิบตัวนี้ได้มาอาจจะไม่ค่อยชัดอย่างนี้ ก็ถือว่าโอกาสดูกัน คร่าวๆดูกันมองในแง่เทียบยันมีสองอย่างตัวที่เขาเรียกว่า มาตรฐาน ไม่ได้เอามาให้เทียบดูแต่เพียงแต่หยิบตรงนี้ได้ที่อยู่ใกล้มือก็มาดู แต่พวกนี้มองอย่างนี้ว่าพระนี่โดยส่วนตัวผมมองคือเป็นพระแท้อยู่แล้ว เนอะเรืออย่างเดียวว่ายันเขาจะตีเป็นยันเก๊ หรือยันแท้แต่โดยส่วนตัวผมมองคือแบบนี้ พระแท้ยันก็แท้นี่แหละ เรามาดูแต่มองในนี้ว่า ลูกสะกด หามาได้พอดีให้หายัน เจอลูกสะกดที่สแตมป์ยันอย่างนี้ คนที่เช่ามาก็คือเช่ามาจากวัดเลย ก็ถือว่าโอกาสมาเรียนรู้มาศึกษาด้วยกันว่าเป็นยังไงยังไงอย่างนี้ เป็นลูกสะกดของหลวงปู่ดู่วัดสะแก